เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้ใส่แหวนทองทำนายว่าหากใครที่กำลังปรารถนาหรือคิดหวังสิ่งใดอยู่จะมีโอกาสสมหวังสูงช่วงนี้บอกเลยว่าดวงจะดีมากเพราะอาจได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ซึ่งโชคลาภที่ว่าจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหากเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆคุณจะมีผู้ใหญ่คอยเกื้อกูลและสนับสนุนแต่สิ่งที่ต้องระวังคงเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่มาจากการเดินทาง ความรักคนโสดอีกไม่นานหัวใจจะพองโตพอจะได้เจอคนที่ใช่ไม่แน่ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจไปเร็วแบบก้าวกระโดดจนถึงขั้นลั่นประตูวิวาห์กันเลยทีเดียวส่วนคนมีคู่ความรักดูดีดูราบรื่นและมีโอกาสที่จะได้บุตรตามที่หวัง การเงินถือว่าดีมีรายรับมากเป็นพิเศษและจะมีโชคมีลาภได้จับเงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้คุณมีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชคส่วนด้านการงานถือว่าดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าหากติดขัดเรื่องใดอยู่อีกไม่นานจะผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นและหากใครที่กำลังคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจคุณจะมีโอกาสมองเห็นช่องทางดีๆในการหาเงินหาทองเลขมงคลให้โชค 01195265 และ 96
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ